สวัสดีครับ กลับมาแล้วนะครับผมที่ห่างหายกันไปสักพักใหญ่ๆเลยนะครับผมกลับมาครั้งนี้กับวิดีโอคลิปรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เหมือนเดิมนะครับผมก็จะมารีวิวกัน แล้วก็ตัว gadget ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ผมรอคอยมากๆนะครับ เพราะว่านะครับ เมื่อไหร่มันจะมีสีนี้ออกมาสักที เมื่อก่อนมันมีแต่ iPod นะฮะ iPod สีแดงนั่นเองนะฮะครั้งนี้นะครับกับการรอคอยที่เรียกว่า iPhone สีแดง มันมาแล้วมันมาแล้วนะครับ ก็ไปหาตามร้านต่างๆเนี่ยคือของหมดขายดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ไปได้มานะครับที่นี่นะครับตัวนี้นะครับจากศูนย์ AIS นะครับเซ็นทรัลอุบล นะครับ ก็ดีใจมากนะครับที่ได้มาแล้วนะครับผมคิดว่า มีคนสั่งซื้อก็เยอะพอสมควรเลยเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับอาจจะช้าหน่อยนะครับผมอาจจะช้ากว่าคนอื่นหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ได้มาเป็นเจ้าของแล้วนะครับ กับ iPhone 7 Plus สีแดงนั่นเองนะฮะรอคอยมากๆเลยกับสีสันตัวนี้ อยากได้มากๆเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ มาดูกันเลย ฟิบ อุปกรณ์ในกล่องนะฮะ ฟิบอ้าวเครื่องหายไม่เป็นไรเครื่องอยู่ตรงนี้นั่นเองฮะเดี๋ยวมาดูกันมาดูอุปกรณ์ในกล่องก่อนนะครับผมมีอะไรบ้างนะครับ ก็มี หัวชาร์จครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ แบบเดิมนะครับ แล้วก็ หูฟัง อันนี้เป็นกระดาษนะครับเนี่ยเป็นกระดาษ หมายถึงตัวนี้นะครับ ปกติมันจะเป็นถ้าเป็นรุ่นก่อนๆมันจะเป็นกล่องแล้วเป็นพลาสติกใช่ไหมครับ อันนี้เป็นกระดาษ แล้วก็หูฟังก็เนี่ยแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ เพียงแค่แจ็ค หูฟังเปลี่ยนแบบใหม่นั่นเองนะครับ มันจะเป็นจริงๆก็คือหูฟังแบบเดิมนะครับ แล้วก็คือเราเสียบแจ็ค ตรงนี้รู 3.5 มม. แล้วก็ตรงนี้ก็เสียบ เหมือนเดิม Lightning เหมือนปกตินั่นเองเหมือนรุ่นเก่าๆนะครับ ก็เสียบเข้าไป เพราะว่าตัวรุ่นนี้ไม่มีรูหูฟังแล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่าก็ไม่ค่อยได้ใช้หูฟังนะครับ เพราะว่าผมใช้บลูทูธอยู่ นะฮะ แล้วก็ สายชาร์จนั่นเองนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพวกสติกเกอร์แล้วก็เป็นคู่มือต่างๆ แล้วก็มีเข็มจิ้มซิม <laughs> เข็มจิ้มซิมนั่นเองนะฮะ โอเค ประมาณนี้ อันนี้ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าก็ยังใช้กับพวก โทรศัพท์ตัวเก่าๆ ที่ยังมีอยู่ทั้ง iPhone 5s ยังใช้อยู่นะครับ แล้วก็ iPhone 6s นะครับ ยังใช้อยู่ โอเค มาดูกัน พระเอกของเราเองเน่มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย สีสันนี่แบบว่า โดนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับ นี่นะฮะ สีแดง สีแดงมันเป็นสีแดงไม่ใช่เหมือนสีแดงเหมือนของรุ่น เขาเรียกว่าอะไรอะ Jet Black ใช่ไหมที่เป็นรุ่นแดงเอ้ยขอโทษเป็นสีดำแบบ เงาๆนะครับตัวนั้น อันนี้มันจะเป็นแบบออกแดงด้านๆนะครับสีแดงด้านนะครับมัน ได้อรรถรสดีอ่ะ เห็นไหม สวยเลย นะฮะอันเนี้ยเห็นไหม นี่ นะฮะ ก็เห็นไหมครับว่า ตรงเนี้ยนะครับไม่มี รูหูฟังแล้วเหมือนกับรุ่นเก่าๆอย่างตัวเนี้ย iPhone 6s นะครับ นี่มันจะมีรูหูฟังใช่ไหมอันเนี้ยมันไม่มี เนี่ยเห็นไหมครับ ไม่มีแล้วนะครับผมก็ ขนาดก็แน่นอนแหละอันนี้มัน 5.5 อันนี้มัน 4.7 ใช่ไหมมันก็ต่างกันอยู่แล้วนะครับนี่ ครับ ในการเล่นนะครับในการใช้ก็ถือว่าถนัดมืออยู่นะครับอะไรก็แต่ว่ามันก็ยังใหญ่อยู่สำหรับตัวผมเพราะผมก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะฮะ ก็ยังใช้ คิดว่าตอนแรกจะใช้ประมาณนี้ก็คงพอดีแต่เราก็อยากจะลองอะไรที่มันใหม่ๆบ้างนะฮะนี่นะ สีสันนะครับก็คือโดนใจมากๆเลยนะครับส่วน รายละเอียดพวกเกี่ยวกับกล้องทุกๆคนดูคลิปรีวิวหลายๆคนเขาก็รีวิวแล้วแหละว่ากล้องเขามีทั้ง เรียกว่าอะไรอ่ะชัดหน้าเบลอหลังหรือว่าเบลอหลังชัดหน้าอะไรเงี้ยใน gadget เนี้ยเขามีการรีวิวอยู่แล้วนะครับผมก็ไม่พูดถึงแล้วกันเนาะแต่มาพูดถึงว่า มันมีความใหม่คือสีนั่นเองนะครับผม อันอื่นๆก็จะเหมือนกับคล้ายๆกับ iPhone 7 ทั่วไปนั่นแหละนะครับ ก็จะเพิ่มสีสันที่มันดูแบบว่ามันดูเท่อะในความรู้สึกนะชอบเลยสีเนี้ยนะครับ มันมีความใหม่ด้วยแล้วก็เป็นรุ่นเขาเรียกว่ารุ่น ทำบุญด้วยนะเพราะว่าเขาบอกว่าเงินส่วนหนึ่งจากการที่เราซื้อเครื่องเนี้ยเขาก็ไปใช้กับมูลนิธิ เกี่ยวกับโรคเอดส์ด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆก็ถือว่าเราซื้อมาแล้วก็ทำบุญไปด้วยนะครับก็คือว่าเราก็คงได้บุญดีเนาะ <laughs> ก็ชอบเลยนะครับผมสำหรับนี่ก็เพิ่งซื้อมาได้วันแรก นะครับก็เดี๋ยวยังไงก็จะมาพูดกันว่า ระยะที่เราใช้ไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผมแต่โดยที่ผ่านมานะครับทั้ง iPhone ที่เคยผ่านมารุ่นเก่าๆไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยนะครับไม่เคยเจอปัญหาอะไรเลยนะครับผมก็ยังใช้ดี เพียงแค่ รุ่นมันเก่าแล้วมันก็แค่อัปเดตไม่ได้แล้วก็มีความช้าความหน่วงตามระยะเวลาของเวลาของมันเมื่อก่อนตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ iPhone 2GS ผมก็ใช้ปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่นะครับ iPhone 3GS ก็ยังใช้ก็ยังอยู่นะครับผมไม่มีเครื่องไหนมีปัญหาเลย แล้วก็เลยเป็นสาวก iPhone ที่มันมีความเสถียรภาพตรงนี้เลยอันนี้เรียกว่าอวยเลยนะครับผมเพราะว่าชอบจริงๆ โอเคนะครับก็มาพูดคุยกันแค่นี้นะครับเดี๋ยวยังไง เพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะสอบถามก็เม้นได้ตามวิดีโอ เม้นที่ใต้ล่างวิดีโอคลิปได้เลยนะครับ แล้วก็มาพูดคุยกันได้ หรือคนไหนนะครับอยากจะพูดคุยกับผมในทาง Facebook นะครับ inbox ก็ได้นะครับผมก็มาพูดคุยกันนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการชมวิดีโอคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเพียงแค่มาพูดคุยกันเฉยๆนะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์นะครับหรือไม่ก็กด Subscribe ไว้ติดตามวิดีโอคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับไว้เจอคลิปใหม่